ผู้นั้นผู้นี้ก็เอาเงินมาใส่ซื้อของใหม่ใส่ขอบพระคุณเด้อ ขอบพระคุณเด้อ ลูกวันนี้เหรอเดี๋ยวให้ดูลูกวันนี้ โกกีมันชอบปิ้งอยู่ อีโกกีชอบปิ้งเอาบัตรฉันไปรูดบัตรนี้ อีนี่ก็ได้ มาเกาหลีก็เป็นหวัดพี่น้อง เป็นหวัด <coughs> ไม่สบาย <laughs> มาเที่ยวก็ป่วยโอ้ยจะอีหยังกับชีวิตข่อย บ่มีหยังสมบูรณ์แบบจักรยาง แต่ว่าใครอยู่มาเกาหลีแล้วก็ฮอดเกาหลีอยู่อะ ฮอดอยู่เกาหลีนั่น ฮอดเกาหลีอยู่ ถึงเกาหลีอยู่เลย ฮอดอยู่ นั่งในบริษัท ลมแรงมากวันนี้อากาศดีอยู่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนเลยอากาศแบบ พอดี ครับ มาเกาหลีครั้งที่สี่แล้ว มาคุยเรื่องงานคุยเรื่องธุรกิจ มาเอามาเอา reference reference ของการทำงาน reference ของการจัดการบริหารงาน ด้านบริการด้าน อะไรต่างๆ reference ต่างๆเอ่ย ส่วนโตเกียวก็ ทำงานกันไหลไหลลื่นปกติ ผมมาหลายๆวันเนี่ยก็ โตเกียวมิวสิกก็งานก็เดินอยู่นะ เพราะว่าผมวางระบบงานให้หมดแล้ว ผมว่างผมว่างระบบงานระเบิดแล้วพี่น้องพี่เดียว วางระบบงานให้หมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็ โอเคอยู่ไว้ใจได้อยู่ ไว้ใจได้อยู่พี่น้อง พวกเกาหลีกันยัง มาเที่ยวรอบนี้ก็จะเป็นเงาๆหน่อยเพราะปกติมาต่างประเทศอ่ะจะเอาลูกมาตลอด ปกติไปนั่นไปนี่ไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรก็เอาลูกไปด้วยไงมารอบนี้ก็จะเป็นเงาๆหน่อย บ่ได้แบบว่าบ่ได้อุ้มลูกนะแต่เก้าก็จะอุ้มลูกขึ้นเครื่องบิน ยกรถเข็นอุ้มรถเข็นป้อนเขาลูกสินะมันจะมวน มันจะมันจะสนุก แต่พอเรามาแบบว่า มาคนเดียวมันก็จะรู้สึกเออคิดถึงลูกอยู่ คิดฮอดลูกว่าเออถ้าลูกมากสินะพาไปเบิ้งเบิ้งเหมือนกันมองนี่อันนั้นอันนี้สินะเออแต่ว่ารอบหน้าก็จะพามาอยู่ปิดเทอมจะพาลูกมานะครับ ก็ถ้าไม่มาแถวนี้ก็จะไปสิงคโปร์ดูก่อนเพราะว่าดูแผนไว้ให้ลูกอยู่ช่วงปิดเทอม ช่วงลูกปิดเทอมอย่างเงี้ยหน้ามานะครับหน้ามา ชอบเวลาไลฟ์คนเดียวรู้สึกเหมือนตอนที่อยู่ฟินแลนด์ ผมกำลังดูตั๋วฟินแลนด์อยู่ครับ พอดีไปฟินแลนด์มันมาเหมือนไม่เหมือนเกาหลีเด้ฟินแลนด์เดินทางสิบสองชั่วโมงเด้ แต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้าแบบ ไปฟินแลนด์มันต้องใช้เวลาหลายวัน ถ้าไปฟินแลนด์นี่คือบอกเลย คนจะรอดูเยอะมากเพราะว่าผมไม่ได้ไปฟินแลนด์หลายปีแล้วอ่ะ เขาบอกหน้ากลมมากเลยบอสเราอะนะโอ้โห หน้าธรรมศาสตร์อยู่ สี่พันหกร้อยท่านใครดูอยู่กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ไหม กดแชร์ให้หน่อยได้ไหม มือนี่ก็โอเคอยู่ สงสัยต้องบินมาตัดที่เกาหลีทุกเดือนแล้วเพราะชอบทรงเนี้ย สมัครทรงนี้ มัน ผมเป็นคนที่ไม่ชอบไว้ผมยาวเด้แต่ว่าด้วยว่า ผมมาอยู่ขอนแก่นเนาะสมัยก่อนผมตัดผมสั้นมาก สมัยก่อนสมัยก่อนบอบบี้คือตัดผมสั้นมาก เกรียนเลยแหละแต่พอมาอยู่ขอนแก่นแล้วแบบก็มีคนดีไซน์ทรงผมช่วย มีคนแนะนำว่าแบบอย่าผมสั้นมากมันทำทรงผมยากแล้วก็มีช่างมีอะไรเขาก็เลยปรับเปลี่ยนลุคอะไรเงี้ยเออ พอพอมาอยู่อย่างเงี้ยเรามาเรามีมีสังคมใหม่เนาะรู้จักคนมากขึ้นสมัยก่อนเราก็สังคมมันจะแคบนิดนึงมันจะไม่รู้จักใคร พอมาอยู่เนี่ยสังคมที่มันกว้างขึ้นเราเราก็พัฒนาตัวเองไปเจอคนหลากหลายอะไรเงี้ยสมัยก่อนอยู่ที่นั่นมันก็แบบไปเจอคนอื่นยากอะไรอย่างเงี้ย ด้วยหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างแบบว่า เออนั่นแหละ ขยับตัวยาก พอมาอยู่อย่างเงี้ยพี่น้องเอ้ย คอยพัฒนาตัวจากความแบบเลิศเลยแบบ การแต่งกายแนวคิดการทำงาน ได้ทำงานกับสมองของตัวเองจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ผมแบบ สิ่งที่ข่อยแบบ มีมาแต่ไหนมาพี่น้องบางคนแบบว่า มึงหัวตะมาอะไรนี่ฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ฉัน เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว ฉันไลฟ์สดพูดอย่างเงี้ยคนดูฉันอย่างเงี้ยมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วถ้าใครติดตามน่ะ ฉันไม่ได้เป็นบ้าว่าผู้เดียวแต่เด็กแต่มาอยู่ไทยดิฉันอยู่เมืองนอกเนี่ยฉันตั้งกล้องพูดคนเดียวมาตั้งนานแล้ว ฉันพูดกับ เอฟ ซี กับแฟนคลับแบบเนี้ยมาหลายปีแล้วหกเจ็ดปีเจ็ดปีแล้ว เจ็ดแปดปีแล้ว เออ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่น้องว่าไหมคือ ผมพูดอย่างเงี้ยผมอยู่ฟินแลนด์เนี่ยผมไปเดินรีวิวเมืองฝรั่งนะอันนี้ผมไปพาพี่น้องไปดูฝรั่งนั่นนี่นู่น เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือแบบว่า เห็นหลายคอมเมนต์นะนะ แต่ฉันกับว่าเนี่ย การร้องเพลงฉันกับว่าได้ซีเรียสเพราะฉันไม่ได้อยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว แต่ว่าซุมือนี้เฮ็ดเพราะอย่างเพราะว่าเขามักในเรื่องเรื่องของการโซเชียลมีเดีย ทุกวันนี้ที่บริหารค่ายเพลงอ่ะอย่างบริหารแบบไหนบริหารแบบโซเชียลมีเดียเข้ามาส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องค่ายเพลงผมน่ะ ตอนนี้อาจจะไม่เด่นเรื่องเพลงแต่ว่าโซเชียลผมไม่เคยขาดเด้ อืม โซเชียลผมไม่เคยขาด feed ผมไม่เคยหลุด โตเกียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องอยู่หน้า feed ตลอดมีข่าวตลอดเบ้ยมีข่าวตลอด มีนี้เดียว อันนี้คือตัวตนของอีหลี คุณอยากอยู่ได้คุณต้องมี marketing ในการใช้ชีวิต ในการนำเสนอ การเป็น influ อ่ะ มันก็มี ทั้งช่วงขาขึ้นขาลงแต่อย่าให้มันลงให้มันอยู่ทรงตัวให้ได้ ใช่ไหมล่ะ ให้มันทรงตัวให้ได้ ขอบคุณทุกแชร์นะครับทุกกำลังใจให้พ่อบิ๊กนะครับผม ชีวิตมันมันผ่านอะไรมาเยอะเลยอ่ะ เอฟ ซี ที่ดูตัวเนี้ยคือบอกเลย น่าจะเข้าใจผมดี วันที่ผมอยู่ฟินแลนด์ผมมาอยู่ไทยผมไปอยู่ยโสธรผมมาอยู่ขอนแก่นและตอนนี้ผมอยู่อย่างเงี้ย เอฟ ซี เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมแล้ว จริงๆเพราะว่าอะไร ตั้งแต่ผมอยู่ตั้งแต่ข่อยอยู่เมืองนอก ข่อยไปทั่วหากินทั่วประเทศทั่วโลก อืม แต่ยังก็ยังคงคอนเซปต์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าอยู่เด้ ว่าได้อิงผู้ใดเด้ไม่ได้อิงอะไรคอนเซปต์อะไร ปากก็แดกอยู่แล้วพูดรัวๆพูดไปทั่ว แต่หลังๆมาอาจจะมีสติมากขึ้นเพราะว่า เราบริหารงานคนเราอาจจะพูดไปทั่วน้อยลง คอนเซปต์ผมสมัยก่อนนะ ผมบอกตามป้าตามดงไปจริงๆพูดเข้าป่าเข้าดงเข้าพงเข้าไผ่ไป คอนเซปต์ผมได้อันนี้น่ะ แต่ว่า แต่ว่าคอนเซปต์คนอื่นไม่รู้เป็นไรแต่ว่าถ้า เอฟ ซี ติดตามจะรู้มันแต่หลังมาผมก็อาจจะนิ่งมากขึ้นเพราะว่าผมบริหารคนด้วยผม ดูแลเด็กศิลปินด้วยต้องเป็นแบบอย่างให้เขาด้วย ผมดูแลเด็กน้อยตอนนี้คือเป็นสิบกว่าชีวิต ผมต้องเป็นต้นแบบให้เขาด้วยดิในการใช้ชีวิตอ่ะ ไปบอกเขาว่า มึงอย่าขี้ข้านเด้อคอยก็ต้องขยันให้เขาเห็นเห็นก่อน เจนนี่ซีโฟ มาอยู่มาอยู่กับบอสบิ๊ก ไม่ถึงห้าหกเดือน ซื้อบ้านหลังละ ห้าล้าน ใครโทรมาวะ อ๋อโกกิเบอรี่ ได้อะไรอ่ะ
สวยมาก
นี่อย่าง
หาร้อยหนึ่งหาร้อยหนึ่งเสือ
มา
สวยเป็นของเกาหลี
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ว้า โอ้ ฮะ เลิศ เปลี่ยนเลยเหรอ เวอร์
เอา
เอาสุด
เลิศ
สาวเกาหลีสุด
เกาหลีเกาใจ
เสื้อนี้กระโปรงนี้
อ๋อเปลี่ยนกระโปรงกับเสื้อเหรอ
เปลี่ยน
ป้าขั้นบล่ะ เป้าไปเท่าเวอร์ ไปเท่าเวอร์
เปลี่ยน ไปละ เราไปรถ
อันนี้ไปอ๋อไปหนึ่งนั่งนั่งเหมือนนั่งเหมือนบอลเนี่ย
ก็คือถ้านั่งกลางคนนึงแต่มันต้อง หลังงอๆหน่อยก็
ได้ไปคันด้วยกันแหละ
ได้ได้
เพราะเมื่อเช้ามีอบไง มีอบมันแล้วพอนางแต่พอดีมั้งนี่พอดีแล้ว
โอเคครับไม่มีปัญหา ห่วงกว่าลำบากกันอยู่ก็เลย
พวกกินตัวเล็กอยู่
โอเคได้
ฉันนั่งชื่นชมเจ้ากับผัวข่อยยูตะกี้เธอคือเก่งมาก คือถ้าใครติดตามจะรู้ว่าแบบ ผมสู้มาด้วยตัวเองมาเสมอสู้มาได้สองสองคือ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหน่อยให้ เอฟ ซี เขาดูเอง ผมเห็นจังสีมาดูเราเมียทำมานานแล้วดิ อืม เอฟ ซี ผมก็เป็นแบบ เฉพาะ เอฟ ซี ผมเลยคือ กลุ่มกลุ่มที่ดูผมอ่ะเขาเป็นคนกลุ่มผู้ใหญ่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่เป็นคือเป็นกลุ่มผู้ใหญ่เป็นกลุ่มเด็กหน่อยไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่นดูมีแต่ผู้ใหญ่ดูใช่ไหมเอายูเอ็นเนี้ยถามหน่อย มันมีเด็กหน่อยเบอร์เด็กสี่พันกว่าคนนี่ไม่ค่อยมีไม่มีแต่แบบมีแต่แบบผู้ใหญ่แบบแม่แม่แบบพอพอ เอฟ ซี อย่างสี่นะ จะประมาณนี้เด็กที่ดูเพราะว่า ถ้าเป็นแบบเด็กหน่อยเบิ้งผมก็อาจจะแบบ ก็ <coughs> จะมีอยู่แต่ว่าส่วนหน่อยถ้าส่วนหลายจะเป็นผู้ใหญ่เพราะว่าเขาชอบ ทักษะในการพูดของผมเขาชอบแบบ ความเลียวเพราะผมเป็นคนเลียว เวลาพูดอะไรปกปกปก เออเวลาพ่อฝรั่งไล่ออกจากบ้านก็ไล่เลยอย่างนี้นะ ใช่ไหมล่ะอืม ทางกลับ ทางกลับพี่น้องทางกลับ สู้มือนี่ ทางไหนอ่ะอ๋อ
ข้างหลังไม่รู้เลยนะเนี่ยข้างหลังไม่รู้เลยว่าบิ๊กนะ จริงเปลี่ยนมาก
เอาท่าเนี่ยสิยัง
มา อ่ะดูนะคะทุกคนด้านหลังนี่เหมือนผู้ชายเกาหลีเลย เอาอีหลีได้พี่น้อง
มาว้าวเพื่อนเพื่อนตัวนี้
จริงๆนะใครว่าเหมือนไหมเหมือน เหมือนผู้บ่าวเกาหลีน่ะ เดี๋ยวเด้อ กำลังใจนะคะ นี่ เห็นข้างหลังด้านข้างใช่ค่ะเห็นไหมพี่สุมาลีบอกใช่ค่ะเห็นด้านหลังนี่คือ ผู้บ่าวเกาหลีเลยอาจารย์
เอา
เอา อันไหนคะ เอาเดินมาก็เดินไปแล้ว เออแมนจ้าเป็นว่าเห็นด้านข้างคือไม่ใช่ผู้บ่าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว เออ ชอบดูแนวความคิด ใช่จ้าตามดูน้องมาตลอด เอาเนี่ย ให้ดูด้านข้างทุกคน เปลี่ยนทรงผมมากทรงเออทรงผมเปลี่ยนคนเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนเลยน่ะ อืม